MALI Family สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำไข่นกกระทากินกันอันนี้กระทะอันนี้ตอนตอบยางอันนี้น้ำมันนะคะ
แล้วที่ขาดไม่ได้เลยคืออะไรคะ
ไข่นกกระทา
ใช่ ไข่นกกระทามันเหมือนไข่ไก่ไข่เป็ดไหมคะทุกคน
ไม่เหมือนไม่แตกต่าง
โอ้มันไม่เหมือนไข่ไก่ไข่เป็ดนะคะทุกคน มันจะเป็นไข่ลูกเล็กๆแบบนี้ใช่ไหม
มันมีลูกขาวๆด้วยนะคะ
ใช่ แล้วมันก็มีลวดลายเป็นสีอะไรคะ
สีดำกับสีขาว
ใช่ ลูกมันเล็กๆแต่อุดมไปด้วยอะไรคะ
วิตามิน
แล้วก็
โปรตีน
ใช่ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำไข่นกกระทาทอดกันหรือเรียกอย่างหนึ่งว่า
ไข่นกกระทากิน
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
โอเค ก่อนอื่นเราจะต้องวอร์มเตาก่อนนะคะ ถ้าคุณน้องคุณหนูบ้านไหนนะคะ ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยด้วยนะ วิธีนี้จะค่อนข้างอันตรายมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นมะลิโดนตรงนี้ได้ไหมคะ
No
No โดนไม่ได้ใช่ไหมคะ โอเค
เดี๋ยวให้คุณแม่ปอกเปลือกให้ได้ไหมคะ
ได้เลยมะลิจะเอากี่ฟอง
5 ฟอง
อุ้ย5 ฟองแล้วจะอิ่มเหรอ เดี๋ยวเราหยอดน้ำมันก่อนนะคะ
อิ่ม
ก่อนอื่นเราจะต้อง พ่นสเปรย์น้ำมันที่เตาก่อนนะคะ ว้าว เดี๋ยวรอแป๊บนึงให้เตาร้อนก่อนนะคะ
น่ากินแน่ๆ
ตอนนี้ร้อนยัง อุ๊ย
มาแล้ว
ร้อนแล้ว เดี๋ยวต้องรอแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวพี่บาลีจะเทค่อยๆ
น้ำมันดิวิแรกมันจะค่อนข้างดีห้ามโดนเตานะคะอ่ะค่อยๆเทระวังมือนะลูก โอเค ค่อยๆค่ะ ว้าวไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวค่อยล้างอ่ะ เช็ดได้เลยโอเคยางมาให้ อุ๊ยระวังโดนเตานะอุ้ยยายเดือดปุดเลย
ใช่
ทุกคนไปลองให้คุณพ่อคุณแม่ลองทำให้ดูนะคะ
ใช่
Good.
มารีเราไปที่อะไร
ชวนคุณพ่อคุณแม่ทำกิจกรรมร่วมกัน
มารีตอนแรกมารีต้องทำเอง
หรอจริงหรอ
ใช่ เฮ้ยดูดิ วันนี้รักยายมากวันนี้ดื้อกับยายไหมคะ
Oh, wow.
ไม่ดื้อค่ะ
เอ้าดูดิ
อุ้ยฟองขึ้นแล้วมะลิ นี่มามาเติมน้ำมันให้
ตกอะไร
ว้าว
ไม่พ่นน้ำมันก็ได้ไง
ว้าว
お待たせ。
My God
おっと。
อันนี้คือไข่ที่เราได้บางส่วนแล้วนะคะ แล้วก็ยังเหลืออีกบางส่วน ตอนนี้คุณยายมาช่วยน้องมะลิทำด้วยใช่ไหม
ตอนมารีจับมันร้อนมาก เลยเด็กๆห้ามจับนะคะ
โอเคค่ะ ฝากไว้เพื่อนๆนะคะ ห้ามโดนเด็ดขาด
ใช่
ไม่อย่างนั้นอาจจะทำให้พองได้
ใช่ ใช่
ใช่ไหม
มือมารียังไม่พองนะคะ
Oh yes.
ชอบไหมคะ
อะไร
เดี๋ยวมาพ่นสเปรย์ให้ก่อน เดี๋ยวมาพ่นสเปรย์
ไม่
เนี่ยอันตรายมากๆเลย เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องระวังนะคะ ทุกคนเราได้จานใหญ่เริ่มเพิ่มแบบนี้เลยทั้งหมด 50 ฟองอยู่ตรงนี้แล้ว เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน
ใช่
วันนี้เรามีทั้งหมด 2 ซอสด้วยกัน 2 ยี่ห้อนะจ๊ะนี่เลย
หายร้อนยังอ่ะ
ยังเดี๋ยวมาม่าเป่าให้ก่อนนี่มี2ซอสเลยจะมาลองชิมว่าอันไหนจะอร่อย เราไปเริ่มกันที่ตรงไหนก่อน มาม่าเป่าให้
ไม่เอา ให้มันร้อนก่อน
นี่เดี๋ยวใส่ซอส ใส่ซอสใส่ซอส
เดี๋ยว ใส่เอง
อันนี้ลองชิมมันใส่เยอะเกินไปปะ ลองชิม เป็นไง อธิบายรสชาติหน่อยค่ะ
อร่อย
อ่ะลองชิมนี้
อร่อยแน่ ไม่ต้องเป่า อร่อย
พูดไหมคะ
มาม่าตักไข่ให้หน่อยเดี๋ยววันนี้จะใส่น้ำเอง
ได้อ่ะเอาใส่ซอสเอง
ขอบคุณค่ะ
ทุกคนมันอร่อยมากเลยแล้วก็เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยทำร่วมกับครอบครัวเพราะเราคือ
แฟมิลี่
I love you.
เฮ้ยเปิดไฟแล้ว
หมดแล้วครบ3บ้านแล้วเรากลับบ้านกันไหมคะ
ใช่
ใครถึงบ้านก่อนคนนั้นชนะ
ฝากกดติดตามมาลิด้วยนะคะ
ที่ช่อง
MALI Family
บ๊ายบาย
ด้วย มาลิจะขาหักเลยเนี่ย